สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Samsung A สิบ นะครับ ตัวเครื่องนี้จะเป็นตัวที่เปิดตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ สองหก แล้ว น่าใช้อยู่นะครับ เพราะว่าเป็น Android สิบเอ็ด ลงแอปเป๋าตังแอปธนาคารได้หมดนะครับ เราจะลองลงแอปให้ดูนะครับ ตอนนี้เราจะลงไอ้ธนาคาร เอส ซี บี ครับ ตัวเครื่องแรงพอเล่นอยู่นะครับ พวกเกม บัคจี อาร์ โอ วี ปรับกลางปรับต่ำเล่นได้นะครับ ตัวจอเป็น พี แอล เอส ครับ คมชัดอยู่ครับ แรม แรมสองนะครับ รอมสามสิบสอง Android สิบเอ็ด รองรับทุกแอปโซเชียลนะครับ ครับ อันนี้ตอนนี้เราก็ลองเข้าดูนะครับ แต่ว่ายังจะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ไอ้ Data ข้อมูลจากซิมนะครับ Wi-Fi เขาจะให้ปิดเพื่อตอนแรกที่สมัครนะครับ ครับผมโดยรวมแล้วก็ยังน่าใช้อยู่นะครับ ถ้าไม่ลงแอปมาก ไม่ลงแอปเถื่อน เพราะว่าแอปเถื่อนจะโดนไวรัสโฆษณากวนเครื่องได้นะครับ วันนี้ก็รีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ